ข่าวสุดท้ายครับพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้นกันครับ โดยเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตนะครับเป็นภาคออกเขาเรียกว่าประชาสังคมที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อที่จะร่วมกันสร้างความยั่งยืนของการเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าแห่งแรกของประเทศไทยล่าสุดครับนางสาวสารินีปราบนายกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตก็ได้เปิดเผยนะครับว่าสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตได้มีการจัดกิจกรรมนะครับจากหมาเฝ้าบ้านเพื่อน้องหมาจรจัดซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสู่การเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนตลอดไปแล้วก็เชิญชวนนะครับประชาชนสามารถที่จะร่วมบริจาคอาหารสุนัขนะครับพร้อมกับสิ่งของข้าวของเครื่องใช้จำเป็นนะครับต่างๆได้โทรไปได้ที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์
ค่ะ
แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก แปด สาม ห้าครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกสมาคมกันครับ
กิจกรรมนี้ค่ะเราจะจัดขึ้นเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ หรือว่าวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะจัดกันในวันที่ สาม มีนาคมนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจจะร่วมกิจกรรมกับทางสมาคมผู้สื่อข่าวค่ะ ก็ยินดีนะคะ สามารถที่จะนำสิ่งของมาบริจาคได้ที่สมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ต ซึ่งตั้งอยู่ภายในที่ทำการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หรือว่าที่ศาลากลางหลังเก่าได้นะคะ จนถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ หรือจะติดต่อผ่านมาทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ได้ค่ะ แล้วเรามาร่วมกันช่วยน้องๆหมาจรจัดนะคะ ซึ่งตอนนี้มีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เพื่อให้โครงการจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าเกิดความยั่งยืนและต่อเนื่องค่ะ